ครับ สวัสดีครับ ผมวสันต์ครับ ผู้บริหารบริษัท แมรี่แอน ซึ่ง แมรี่แอน เป็นโรงงานแปรรูปนะครับ ซึ่งดูแลเกษตรกร ผู้เลี้ยงโคนมทั้งประเทศนะครับ เรารับซื้อน้ำนมดิบจากเกษตรกรเพื่อมาแปรรูป เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ให้กับผู้บริโภคมีโอกาสได้เลือก โดยเฉพาะนมที่เป็นลักษณะของนมแลคโตสฟรี และก็นมที่เป็นเบต้าเคซีนชนิด เอ ทู นะครับ ในวันดื่มนมโลกวันที่ หนึ่ง มิถุนายนของทุกปีนะครับ เราได้มีความร่วมมือที่ดีระหว่างเกษตรกร ผู้ประกอบการ และหน่วยงานราชการ โดยเฉพาะกรมปศุสัตว์นะครับ ซึ่งเป็นพี่ใหญ่ซึ่งดูแลเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมทั้งประเทศนะครับ วันนี้เราอยากเห็นพี่น้องชาวไทยนะครับ มีสุขภาพที่ดีในสภาวะวิกฤตนะครับ ที่เราเจอโรคระบาดโควิด ในการระบาดในปัจจุบัน แล้วก็สภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยลงนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ อยากให้พวกเรารักษาสุขภาพที่ดีนะครับ การดื่มนมทำให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ หันมาดื่มนมร่วมกัน นมแมรี่แอนนะครับ เรามีนมตั้งแต่ เป็นนมนวัตกรรมเพื่อตอบสนองกับผู้บริโภคทุกส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เด็กนักเรียนนะครับ เยาวชน แล้วก็ ผู้สูงอายุนะครับ เรามีผลิตภัณฑ์เพื่อตอบสนองกับทุกกลุ่มนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ ตามพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยนะครับ อีกกระทั่งนั้นนะครับ ตัวนมแมรี่แอนเองหรือ เอ็ม Milk นะครับ ยังสามารถทำเมนูได้หลากหลายนะครับ ทำเมนูอะไรก็อร่อย ไม่ว่าจะเป็น เมนูอาหารหวานและเมนูอาหารคาวนะครับ วันนี้แมรี่แอนเองยินดีนะครับ แล้วก็ที่จะนำเสนอเมนูทั้งสองเมนู ขอเชิญทุกท่านรับชมครับ
สวัสดีค่ะ
แป้งค่ะ
ฟ้าค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากบริษัท Mary Ann Dairy Product จำกัด หรือรู้จักกันในนามของ M Milk Brand เนื่องจากวันที่ หนึ่ง มิถุนายนของทุกปีเป็นวันดื่มนมโลก พวกเราสองคนจึงอยากเชิญชวนพี่น้องชาวไทยให้หันมาดื่มนมกันมากขึ้น เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกท่านตามสโลแกนที่ว่า สร้างความสุข เสริมภูมิคุ้มกัน ดื่มนมทุกวัน ดื่มได้ทุกวัย บริโภคได้หลากหลายเมนู
นม เอ็ม Milk แบรนด์ของเรานะคะ นอกจากจะดื่มได้ง่ายแล้ว ยังหอม มัน อร่อย ย่อยง่าย สบายท้อง ได้คุณค่าสารอาหารจากนมโคแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
และเมนูที่เราจะนำผลิตภัณฑ์ของ M Milk มาเป็นส่วนผสมในวันนี้นะคะ ก็คือต้มข่าไก่และอะโวคาโดสมูทตี้แลคโตสฟรีค่ะ ของต้มข่าไก่นะคะ ก็จะมีไก่ เลือดไก่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เห็ด มะเขือเทศ พริกแดงจินดา ผักชีฝรั่ง เครื่องปรุงรสก็จะมีน้ำปลาและมะนาวนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือวิปปิ้งครีมและนมแลคโตสฟรีตราเอ็มมิลค์ค่ะ
เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เราจะทำการใส่นมพาสเจอร์ไรซ์แลคโตสฟรีตาเอ็มมิลค์ลงไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะทำการใส่ข่าตะไคร้และใบมะกรูดลงไปและรอให้น้ำเดือดค่ะ เมื่อน้ำแกงของเราเดือดแล้วนะคะ เราจะทำการใส่ไก่และวิปปิ้งครีมตาเอ็มมิลค์แบรนด์ลงไปค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นเมนูอะโวคาโดสมูทตี้แลคโตสฟรีค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะก็จะมีเนื้ออะโวคาโด น้ำผึ้ง นมแลคโตสฟรีตาเอ็มมิลค์ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำเนื้ออะโวคาโดมาบดผสมรวมกับน้ำผึ้ง และพักทิ้งไว้ในแก้วที่เราเตรียมไว้ค่ะ เมื่อได้นมที่มีเนื้อที่เป็นสมูทตี้แล้วก็มาเทใส่แก้วที่เราเตรียมไว้ค่ะ เท่านี้เราก็จะได้อะโวคาโดสมูทตี้แลคโตสฟรี
อร่อยย่อยง่ายสบายท้อง
อร่อยย่อยง่ายสบายท้อง
เห็นไหมคะว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายสามารถนำไปทำเองได้ง่ายๆที่บ้าน และถ้าอยากให้รสชาติของอาหารและเครื่องดื่มของเราเข้มข้นขึ้น อย่าลืมเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ตา เอ็ม Milk Brand ของเรานะคะ เพราะผลิตภัณฑ์ของเราผลิตจากนมโคสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หอม มัน อร่อย เข้มข้น เราพิถีพิถันในทุกๆขั้นตอนเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่คุณภาพดีที่สุด อย่าลืมไปลองทำกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ สอง เมนูที่ผ่านมานะครับอย่างที่ผมได้เรียนนะครับว่า เอ็ม Milk ทำอะไรก็อร่อยนะครับทั้ง สอง เมนูเลย อยากเชิญชวนนะครับพี่น้องชาวไทยนะครับลองมาใช้ผลิตภัณฑ์นม เอ็ม Milk ไปประกอบอาหารและก็ของคาวและของหวานนะครับ วันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้เป็นวันดื่มนมโลกนะครับขออนุญาตเชิญชวนพี่น้องชาวไทย โดยเฉพาะผู้รักษาสุขภาพทุกกลุ่มนะครับดื่มนมร่วมกันครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการดื่มนมครับขอบคุณครับ เอ็ม Milk ครับ